ไม่มีเหนียงเลยอ่ะคนบ้าอะไรนอนไม่มีเหนียง
อูไลฟ์ทำไม
เก่งคอทำไมวะอู
ไม่ได้เก่งนะ
เก่งคอทำไมอ่ะ
ไม่ได้เก่งนะ
อูไลฟ์ทำไมวะ
นอนไป
คนบ้าอะไรนอนไม่มีเหนียงเลยอ่ะ
อย่าเพิ่ง
หลับดีกว่า
เจดูดิคนบ้าอะไรนอนไม่มีเหนียงเลย
เก่งอะไรขนาดนั้นอะ
สวัสดีครับ
เก่งคออะไรขนาดนั้นอะ
คนบ้าอะไรนอนขนาดนอนยังไม่มีเหนียงอ่ะ
เก่งนะเอาดี
เออ
จริงมะ
นอนเก่งนะ <laughs> นอนแล้วเก่งคอไม่ได้เก่งนะ
ไม่เก่งนะเจล
เก่งเกิน หน้าแข็งเชีย
ทุกคนฮะนี่ฮะ
ไอโฟน สิบสาม แล้วใช้สีเดียวกันทั้งบ้าน
สีเดียวกันทั้งบ้าน
สีเดียวกันทั้งบ้านจริง
เป็นไรอ่ะ
ไปแล้ว
จริงเหรอสีเดียวกันหมดเลย
หมดเลย
หมดเลยเนี่ย
เบิร์ด นี่ของพี่มิกก็สี
สีฟ้า
ไม่ทางบ้านผมไม่สีผมไม่
เดียวกัน
เนี่ยสีฟ้าเหมือนกัน
สีนี้
เราเอารถมาอยู่บ้านนี้ก่อนเดี๋ยวพี่มิกก็ซื้อให้
พอเถอะ สำลักน้ำ
<laughs> แล้วซื้อซื้อสีนี้ด้วย
สำลักน้ำเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้โน่
โน่ไงขี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกัดปื๊ด
ไม่โน่โน่จะขี่
เดี๋ยว โน่ขี่ปืนอีกแล้วอะ
โน่จะขี่ปื๊ด ไอโน่มันมีอารมณ์อู้
ว้ายอุ้ยโทษลูกอ้าว
โน่มีอารมณ์แล้วเหรอ โน่มีอารมณ์เหรอครับ
โน่จูแดง
โน่มาหาป๊าป๊าเนาะ
โน่จูแดงอีกแล้ว
เอาโน่มานอนอย่างนี้เลย
ไอ้ปื๊ดก็แบบทำอะไร
โน่มาเค้งเค้งอ่ะโอ้ยโอ้ โอ้ ช่างมันเถอะพี่มิกมันไม่ทำอะไรปืนแล้ว
เดี๋ยว อืมแต่ว่าปื๊ดอะอยากปล่อยให้เขาทำบ้างบ้างมาก
ปืน
เว้ย
ปื๊ดจะแบบอย่านอนนิ่งให้เขาทำมาก
โน่ โน่ฮัลโหลเด้
หนูต้องรู้จักต่อสู้บ้างรู้ไหมฮะปื๊ดนะ
อ่ะไปแล้ว
หนูต้องอย่าปล่อยให้เขาทำอยู่ฝ่ายเดียวเข้าใจไหมคะ
ทุกคนดูดิดูผม อ้าว ผมนอนหน้าผมยังเป๊ะเลยอะ
หนูต้องอย่าปล่อยให้เขาทำ
พี่เอาฟิลเตอร์ออกดิ
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกให้
เอามึงเอามึงดูไหมล่ะอ่ะแล้วเอาฟิลเตอร์ออกไหมล่ะ
เดี๋ยวผมเอาออกให้
เอาออกไหมอ่ะอ่ะเอาออกเอาเลยดิออกนะ
แล้วก็ไปที่หน้าพี่เออ
เอานะ ไม่กลับไม่กลับ
ไปที่หน้าพี่กลับ
ไม่เอาจริงเหรอ
เออเอาออกดิ
แล้วเราจะแกล้งตัวเองทำไม
<laughs> โอ้นอน
เราไปไปฟิลเตอร์อื่นกันโอ้ไม่เอาละ
นอนเถอะ
คนบ้าอะไรนอนยังน่ารักเลยไม่มีเหนียงเลย
เก่งคอสุดๆเลย
ผมเก่งตรงไหนพี่มิกผมนอนสบายมากเลย
โอ้โห ไหนเรามาสบายสุดๆสิ
เนี่ย <laughs> ผมนอนสบายมากเลยอะ แค่จะแบบ
สบายสุดๆไปเลย
แอบครูดูเออวันนี้เรียนเอาวันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วทุกคนพรุ่งนี้ทุกคนจะได้หยุดแล้วนะครับ เมื่อกี้แอบปล่อยตัวเผลอ
ไม่มีเหนียงหรอก
ไม่มีเนี่ยอันนี้เนี่ยปล่อยแล้วไม่กดละ
เพราะว่าเอาออกไปหมดแล้ว
อะไรอะพี่มิกออกไปได้ยังไงสอนอะไรดีออกกำลังกายเหรอ
ออกกำลังกายเบเบ้ไงรู้จักเบ้เบ้ปะ
โอ เบเบ้เหรอ
เออ
เบเบ้กี่ยู ฉีดเบเบ้ไปกี่ยู
เบเบ้อะ
ฉีดเบเบ้ไปกี่ unit
บ้า ฉีดอะไรแอนตี้จะตาย
มันจะเปิดเทอมแล้วมึง
พี่มิกใต้ตารอยรอยช้ำเหรอ ใต้ตารอยช้ำไปโดนอะไรมาอ๋อที่ที่ที่หน้าผากไปโดนอะไรมา
ไม่ไม่เคย
เออบวมนะพี่
ไม่แล้วผักมันอันนี้สิวขึ้นสิว
อ๋อไปชน อ๋อ
น้องต้าห์อู๋น่ารักจังขอบคุณครับ
แหมใต้ตาอยู่อ่ะ
ทุกคนเลิกเลิกพูดกันเรื่องนี้เหอะมีอู่คนเดียวที่ไม่ได้ฉีดอะไรเลย
อย่าให้พูดนะ
โอ้โหมีอะไรบ้างที่ไม่ได้ฉีด
มึงน่ากูไม่ได้ฉีดจริง
อ๋อ
จริงอูฉีดอะไร วิงก็ไม่ได้ฉีด
เลิกแกล้งตัวเองกัน
ฉีดแต่ตัว
วันก่อนที่ไปไปเดอะคลินิกไปทำอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไปไปดอคลินิกใช่
ยังไม่ได้ไปอ่ะ อ๋อแต่ว่าที่จะนัดล่าสุดอ่ะ
ไปดอคลินิกไป อาร์ เอฟ
แต่ที่จะนัดล่าสุดอ่ะ
อาร์ เอฟ
ไม่
ที่นั้นล่าสุดก็มีโบมีแฟตมีเทอร์มาด
มีไฮฟู
มีไฮฟูเก็บก่อ อ่าเพราะฉะนั้นเลิกถามนะว่าเอ้ยต้าอู่ทำอะไรทำไมหน้าใส เราต้องฉีดนะทุกคน
ไม่ไม่เคยฉีดเลย
มาเด้บ้างอะไรบ้างอะไร
แต่จี้
สาวขายโรบูบูเออจริงๆแบบมีมีเพื่อนทักมาถามว่าทำไมถึงช่วงนี้หน้ามันดูอิ่มฟู อันดับแรกเลยคือวิงนะครับผมเป็นเอ่อคอลลาเจนฉีด
ไม่เราฉีดแบบว่าเราฉีดแบบเต็มๆนั่นเอง
อืมเฮ้ยแต่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรวะผมว่า
ไม่ก็มันก็ทำให้เราดูดีไง
อืม เพราะว่าจะพูดไงดีมันก็เหมือนเรากินนะครับ
แต่เราแค่ทั้งกินทั้งฉีด
พี่อู๋หน้าเด็กมากขอบคุณครับ
ปู่จะสามสิบแล้วนะ
ปากหวาน พี่มิกเราไม่น่าเล่นอะไรเรื่องอายุหรอกจริงว่า
อ๋อพี่โอมันมันจะกระจี้ กระจี้
โอ้ยอย่าตบเนาะ
โอ้ย
อ้าว พี่มิกใส่ลายอ่ะ ผมจะตบเอาโลนลงได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห อย่าใส่ร้ายทุกคนได้ยินเสียงปะ
อู ทุกคน
ทุกคนได้ยินเสียง
เมื่อกี้อู่ตบ
ไม่จริง
เมื่อกี้อู่ตบน้องอ่ะ
พี่มิก
ไม่ได้ลูกฉัน
ผมจะตบเอาโลนผมจะตบเอาโลนลงได้ยังไง อะไรนะ
เนี่ยเห็นมาแดงเลย
โอ้ไม่ใช่ซิวซิว
ไม่ได้ออก
ตบดังปัด
โอ้
โอ้ยพี่โอผมผมจะได้หลับไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
เงียบเงียบ พี่อู๋นิ่งๆอะไรจะแคปรูปโอ้ยอ่ะแคปหนึ่งสองสาม
เฮียมาก
สวัสดีครับเหมือนเรานอนคุยกันเลยอะ
มึงที่จริงมึงไม่ควรซื้อข้าวเข้ามานะเมื่อกี้
ทำไมอะ
ดูดิ
ข้าวเหนียวอะ
ห้าห่ออ่ะ
ถามว่าเสียงตบดังอยู่นะ ถามว่า ทำไมหน้าใสจังเพราะว่า
เอาเราไม่กินน้ำเปล่าเลยเหรอกินกาแฟไป
เพราะว่าฟิลเตอร์ด้วยนะครับทุกคน
อ่าไม่กินน้ำเปล่าเลยเหรอกินกาแฟไปแล้ว
เขาบอกให้เอาไม่พวกผมผมเล่นกัน สวัสดีนะสวัสดีเป็นต่อเป็นต่อให้ไปรับเปล่า ทำอะไรอะนอนคุยฮะ เป็นต่อให้ไปรับเปล่า มีขี้ตาด้วยต้าห์อู๋แคะก่อนไหมบางทีเราไม่ต้องเลียวขนาดนั้นก็ได้ เหมือนมะเขือเทศเลย อืม อบรมอยู่ดูเลยคุณเจลสวัสดีครับ เอ้าสี่คนแล้วนะที่อยู่ในไลฟ์นี้พปตพปตพี่เป็นต่อปตก็คือไม่ใช่ปตต้องเป็นพปตแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ อืมงานก็จะทำผู้ชายก็จะดู น้องอีคือใครอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับโน่ดุมากไม่ใช่โน่ดุมากโน่ดุ ดูเขาตีกันนะเขาก็รักกันเดี๋ยวเขาก็ตีกันเดี๋ยวเขาก็รักกัน เออเออเออดูดูเอ้ยหวานชีวิต มีความสุขกันอยู่สองตัว แอบครูดูเลยเนี่ยไปเรียนเลยงั้นผมไม่ไลฟ์เล่า ไว้คุยกันนะครับไม่ได้ คุณต้องเรียนก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ บ๊ายบาย